947 คน 1,970 คน สวัสดีครับ แม่บอกกำลังลงละ2,000 3,000 คน สวัสดีครับ
ใครอยู่ญี่ปุ่นบ้างตอนนี้ไหนรายงานตัวสิ
ใครอยู่ญี่ปุ่นบอกในคอมเมนต์มาหน่อยครับ แต่ว่าผมอยู่ไทเปนะ
ไปแล้วเหรอ ทันทีเลยเหรอ ไม่มีใครตอบเลย หรือมันเป็นที่เน็ตอีกแล้วอะ
ก็เม้นอยู่
ไหนพูดซิว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรบ้าง
พรุ่งนี้เราก็จะตื่น ทานข้าวแล้วก็ไปทำงาน
ไม่ก่อนที่พรุ่งนี้บอกว่าวันนี้เราทำอะไรมาบ้าง
วันนี้อ๋อได้สิ recap สั้นๆวันนี้เรา <laughs> โอ้วันนี้ปัญหาไม่เอาเลยวันนี้มีสิ่งเกิดขึ้นหลายอย่างมากเยอะแยะไปหมดก็บันเทิงดีครับ <laughs> ขำๆปล่อยจอยชีวิต
วันนี้เดือด
วันนี้
วันนี้เดือดเดือดแต่เช้า
มีหลายอย่างเกิดขึ้นมากมาย
วันนี้มันเดือดไหมปะ
จริงเลย
ไหนอวดซิวันนี้ได้อะไรมาบ้างวันนี้เราไปช้อปปิ้งกันมานะครับแล้วก็
ไม่ได้มาอย่างเดียวเองได้รองเท้ามา
ไหนอวดแล้วอวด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 
โอ้แต่มันติดยี่ห้ออยู่
ไม่เป็นไรเขาเดี๋ยวเขาซื้อเลยหลังจากเนี้ย
ไปถึงเราซื้อเลย
อ่ะ
นี่ วันนี้ได้สิ่งนี้มาครับ
วันนี้น้องมาได้ อุ้ย อยากได้พรุ่งนี้ก็มาดิ
<laughs>
อยากได้พรุ่งนี้ก็มาดิ
เอ้ยมันจะมีอันนี้ขายไหมแบบนี้เลยไหม
มีแต่มันโซเอาไปแล้ว
หรือว่าจะมีจัมโม่แบบว่าใส่ชุด ญี่ปุ่นหรือเปล่า กิโมโนใช่ป่ะกิโมโน
น่ารักนะ น่ารักน่ารักน่ารักดูเป็นไอเดียที่ดีนะ อยากจะบอกไว้นะครับทุกคนดูชื่อรองเท้าไว้นะครับดูยี่ห้อรองเท้าไว้ น้องมาร์กเนี่ยน้องมาร์กอยากได้อีกสีหนึ่ง
โอ้โห ไปบอกเขาเดี๋ยวเขาซื้อมาให้บ้า
น้องมาร์กอยากได้อีกสีหนึ่งบ้าแล้วเอาไหม
ไม่เอาซื้อเองได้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 
อันนี้กับพี่จูไหนหล่อกันครับ
เดี๋ยวป้ายมันหลุดออกมา
อ่ะไม่บอกนะว่ายี่ห้ออะไรแต่เป็นยี่ห้อเออเอะอ๋อ
เดี๋ยวเราฮัลโหลดิฮัลโหลดิฮัลโหลดิฮัลโหล
เอ้ยสวัสดีครับเป็นไง
ฮัลโหล
แล้วเอาไปลองมาแล้วด้วยนะ คือน้องมาร์คอยากได้สีอีกสีหนึ่งที่มันอ่อนกว่านี้
โอเค
แต่สีนี้ก็น่ารักแม่ตามแล้ว
เอาเลย
แม่ตามแล้ว
ครับแม่ โอเคครับแม่กำลังลงไปครับ
โอเค
โอเคครับครับผมโอเคครับ
โอเคมา bye bye ทุกคนก่อนเลยมาเราไป
ตลกว่ะ
bye bye ครับ
มีสิ่งมากมายเกิดขึ้นอีกแล้ว
ไม่บอกอะไร
มีอีกแล้วเดี๋ยวคุย มาเจอกันครับทุกคน
โอ้ย bye bye ครับเจอกันครับเดี๋ยวเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวว่ากัน
พรุ่งนี้ใครมาเจอเอ้ยเขาประกาศแล้วนะประกาศ
เขาประกาศแล้ว
พรุ่งนี้ก็ใครที่มาเจอกันที่งานก็รอเจอทุกคนอยู่นะครับ
ครับ